ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะวันนี้วันน้องเคิร์นมาทำอะไรคะ
ไม่เก็บ
มาเก็บมะเขือ ไหนมะเขือดูที่มะเขือเอาไหนมะเขือ ชี้ให้ ไหนจับโอ้ยไหนดูชูที่กล้องโอ้ยลูกใหญ่มากเลยนี่น้องเฟิร์นก็เก็บมะเขือเอาใส่กำนี่เลย น้องเฟิร์นเก็บลูกที่สามแล้วนี่อีกเอาลูกใหญ่ๆลูก สองลูกจับต้นด้วยจับกิ่งด้วยลูก
หอมอะไร
ไม่ดึงทีละลูกลูก ดึงทีละลูก
ลูกเดียวตับต้นเอาไว้ด้วย
เอาอีกเอาอีก อ้าวอันนี้อีกอ้าวดึงอย่างนี้อ้าวโอ้ย กิ่งยายจะไม่ตายทีเนี่ยเอาถอนดีๆลูก ดึงตึก อันโน้นได้ไหมอันโน้นอีกลูกนึง โอ้ยต้นนึงมีกี่ลูกอะสามลูกสี่ลูก นี่ โอ้ย เอาเดี๋ยวยายดึงเดี๋ยวเด็ดกิ่งยายหัก
มันคือตัวนี้ เอา มองไม่เห็น
นี่
จะไปไม่เก็บ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อันนี้เก็บได้ยัง
ตรงนี้อีกตรงนี้อีก น้องฟิล์มถือ นี่ตรงนี้อีกตรงนี้อีก
มันจะตัด
นี่นี่นี่อีกนี่
อามา
อ้าวถือดึงดึงดีๆลูกเดี๋ยวกิ่งยายหัก กิ่งมันอ่อนๆอ้าอย่าดึง เดี๋ยวกิ่งยายหักโอ้ยเนาะ โอ้น้องโฟกก็ช่วยกันเก็บเลย สมาชิกมาเต็มเลย
ตากล้องก็มาช่วย
อ้าวนี่นี่ดึงอย่างนี้นี่นี่น้องเฟิร์นดึงอย่างนี้ลูกนี่ ดึงกึกอย่างนี้อ้าวน้องฟิล์มดึง โอ้เยอะมากเลย
ไหน
อ่ะเอาไปไต่
ไหน
เก็บมะเขือกันอีกแล้ว น้องโฟก มีไหมมีไหมดูก่อนนะว่าลูกใหญ่ไหมถ้าลูกเล็กๆอย่าไปเก็บ อย่างนี้ยังไม่เก็บลูก โอ้ยกิ่งเป็นไรเหี่ยวอย่างนี้เนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่โอ้ยนี่ เมื่อเช้าไม่เก็บนี่แป๊บเดียวเนี่ยสามต้นสี่ต้น
ยายรดน้ำต้นไม้ตอน
ลดแล้วอ่ะเดินดีๆเดี๋ยวกิ่งยายมาหาเดี๋ยวกิ่งยายหักลูก
นี่ตรงนี้ลูกใหญ่
นะลูกใหญ่มากเลยมันหลบเห็นไหมเนี่ย
ตรงนี้
ดีๆลูกอ่ะไป มานี่มานี่มานี่
ตรงนี้มีไหม
มีไหมดูที่ต้นนี้มีไหม ลูกไหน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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันแก่แล้วปล่อยเลยเอาไว้ทำพันธุ์ลูกโอ้ยเนี่ยมันหลบจนแก่ลูกโอ้ยแว่นตายายตายแล้วหลาน
เฮ้ยยาย
นี่แก่แล้วต้นนี้ เอาไว้เอาไว้โอ้มันหลบแล้วเรามองไม่เห็นไง น้องโอ้นี่นี่อีกเนี่ย มันยังเล็กอย่าเพิ่งไปเด็ดลูก โอ้ย เอาไว้ทำพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์
รอมัน
อ้าวนี่อีกนี่ โอ้ยนี่ดกดกดก เอามามามา นี่อีกนี่ ดกดก
โอ้ย ลูกน้อย เกือบเหยียบแล้ว
โอ้ เยอะแล้วนี่ น้องโฟกดูต้นนั้นที่ลูก เด็ดได้เลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เด็ดได้เลย
ต้นนี้มี
น้อย กิ่งหัก นี่ดึงอย่างนี้ นี่ ดึงลูกขึ้นอย่างนี้ เออ เห็นไหม ไหนพี่ฟิล์ม
ต้นนี้อยู่ตรงนี้
คันนะลูก น้องเฟิร์นนี่ อ้าว ดึงลูกอย่างนี้เนี่ย ดึง เนี่ย ดึงขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็จะหลุด กิ่งมันก็จะไม่หัก มีไหม อ้าย นี่อีก โอ้ย ดกมากเลย
ยาย
เพื่อน
ดึงได้ไหม
ได้ ดึงเลย เออ ดึงขึ้น เออ
ต้องสนุก
โอ้ย ดกมากเลย
ดึงได้ ขึ้น เออ
อ้าว อ่ะ